ตอนนี้รถ Altis เราก็เสร็จแล้วนะครับ เดินแก๊สได้เรียบร้อยแล้ว นะครับจะเป็นรถ Altis อ่า มาลงชุดหัวฉีดกับถัง Donut กับทางบางกอกแก๊สเรานะครับ รถคันนี้ก็ยังสภาพค่อนข้างจะใหม่นะครับสไตล์ร้านเราเนี่ยเราชอบหดท่อสองชั้น ของเราจะชอบใช้สีน้ำเงินกับสีเหลืองอย่างเงี้ย อ่าเราจะหดสองชั้นอันที่จริงอย่างที่บอกครับคือชั้นเดียวเนี่ยมันก็อยู่อยู่แล้วแหละแต่ว่ามันเป็นสไตล์ของเราเราต้องหดสองชั้น มันจะได้อยู่ทนนานไปสิบสิบปียังไงก็ไม่มีทางที่จะหลุดได้เป็นไปไม่ได้ที่จะหลุดได้ เพราะว่าท่อท่อหดพวกนี้ยิ่งร้อนก็ยิ่งแน่นนะครับ สไตล์เราต้องเหลืองน้ำเงินอย่างนี้แหละครับ เอกลักษณ์ของเอกบุรุษของเรา <laughs> ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ Toyota Altis ของเรา อยู่ในช่วงไล่ลมน้ำนะครับตอนนี้ งานติดตั้งของเราก็ประมาณนี้นะทำขาสักแข็งแรงเลยมั่นคงเลยครับเป๊ะเลย หม้อต้มแล้วก็ ซ่อนอยู่หลังแบตด้านนี้นะครับ ทำหูจับเข้ากับเบ้าโช้คแน่นดีครับแข็งแรงดี เป็นถัง Donut นะคันนี้ อ่ากำลังสวยเลยครับไม่นูน ไม่นูนคือไม่มันไม่เป็นหลังเต่าขึ้นมามันจะเรียบ พอดีพอดีกับเท่ากับยางอะไหล่อันเดิมของเขา ครับอันนี้เราก็ ระบบก็เดินเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือสวิตช์ของเรานะครับเป็นสวิตช์แก๊สของเรา อ่า เรียบร้อยตามเดิมครับ อย่าลืมนะครับถ้าสนใจจะติดตั้งแก๊ส เรียนเชิญที่บางกอกแก๊สอุดรนะครับเรามีความเชี่ยวชาญเรื่องระบบแก๊สรถยนต์นะครับทำมาแล้วยี่สิบสองปีแล้วนะครับมีความเชี่ยวชาญแก๊สรถยนต์ทุกระบบ แอล พี จี เอ็น จี วี ได้หมดครับแล้วแต่ที่คุณชอบเลยคุณชอบอะไรเราทำให้คุณได้หมดเลยครับ งานติดตั้งเราก็จะเน้นความสวยงามแล้วก็ความ ปลอดภัยนะครับ ทุกอย่างต้องมีฟิว เราทำมา ด้วยความระมัดระวังให้แก่ลูกค้าทุกๆท่านเลยครับ เรียนเชิญนะครับบางกอกแก๊สอุดรครับยินดีบริการครับ